สวัสดีค่ะเยสแม่บ้านในต่างแดนก็จะมาปลูกผัก ในบ้าน <laughs> ไม่มีพื้นที่กับเขา มีแค่ระเบียงกับในบ้าน อันนี้จะเป็นพวกกวางตุ้ง คือจริงๆก็อยากจะลองเอาไว้ในแก้วดูนะ แต่ก็ สามีบ่นว่าเป็นบ้าน ก็เลยต้องมานะ ปลูก ลงดิน อันนี้จะเป็นกล่องโฟมจากร้าน อาเซียช็อป นะคะ ปลูกพวกนี้ต้องกดแน่นๆ มันจะได้ต้นอ้วนๆ ก็จะปลูกไปเรื่อยๆ แก้วนี้ไม่ทิ้งนะคะ เก็บไปใช้ต่อได้ เวลาเราแยกก้าผัก กรอบกรุบกรับกรุบกรับเสียงหักกรอบจัด ก็ห่างกันประมาณ 10 ต้นมันจะใหญ่นะ ไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ย จะห่างกันประมาณนี้กำลังดี อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็จะได้ 35 ต้นต่อ 1 ลัง ต่อ 1 ลังได้ 35 ต้น อันนี้ก็จะเก็บไว้ในบ้าน เพราะว่า ไม่มีพื้นที่นะคะ พื้นที่น้อยก็มีแค่ในบ้าน แล้วก็ ระเบียง เท่านั้นเอง มันก็จะเป็นระเบียงนะเต็ม ไปหมดเลย ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนแล้ว <laughs> แล้วไงจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าอยู่ในรังนั้นจะงามไหม น่าจะงามเนาะ